วันนี้เราจะพาพี่พี เอฟ ซี หน้าจอทางบ้านนะครับ เข้าชมบรรยากาศ
บรรยากาศภายในงาน
ภายในงาน
ครับผมทางเข้างานเป็นซุ้ม
เหมือนซุ้มเหมือนซุ้มอะไรสักอย่างหนึ่งคุณคุณป๊อปครับ
ฮะ ใช่ฮะ
คือมันเหมือนเหมือนจริงๆครับคุณป๊อปครับ
มันเป็นนิทรรศการรูปภาพครับ
อ๋อนิทรรศการรูปภาพนกกับปลาย
ครับไม่ใช่งานอะไรนะเป็นนิทรรศการรูปภาพเฉยๆครับ
เห็นเขา แจกกงแจกการ์ดนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับไม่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 
ไม่ใช่นะฮะโอ้โหน่ารักครับ อันนี้เป็นเซตที่อยู่ในพ็อกเก็ตบุ๊ก
อ่า ใช่ครับผมปฏิทินหรือเปล่าครับ
อ่า อ่า
หรือว่า
หนังหนังสืออ่ะ
หนังสือหรือว่า
เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร photobook เหรอ
photobook
ใช่ไหม
อ่าครับผม
โอเคเนี่ยฮะเซตนี้นะฮะอยู่ในนั้นนะฮะ pan ไปตรงนี้ฮะ อันนี้เป็นภาพที่อ่าขึ้นโปสเตอร์งานเลย
อันนี้เป็นน่าจะเป็น โปสเตอร์งานครับผม
น้องนุกน้องปายนะฮะ
ใช่ครับ โอ้โห
หล่อสวยกันเลยทีเดียวนะฮะ pan มาทางนี้ฮะฝั่งซ้ายครับ
เก็บไปใช้อีกได้
จะเริ่มไล่ไปฮะโอ้โหมีหลายภาพมากคือรวม
รวบภาพเก่าๆครับ
ภาพ ของน้องๆอ่ะเออตั้งแต่เล่นคอนมานะฮะ แล้วก็ภาพเซตต่างๆที่ช่างภาพได้ถ่ายเก็บเอาไว้นะฮะ
อ่า
คือ
โอ้
เยอะแยะมากมายนะฮะโอ้โหหล่อสวยทั้งนั้นนะฮะ
เป็นรูปที่สามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกได้นะฮะ
นี่
นะฮะ
โอ้
นี
เทพบุตรชุดขาว
่ ชุดขาวครับ แล้วก็
อันนี้เทพธิดา
เทพธิดาพยากรณ์เลย
<laughs> ไม่ใช่ฮะอ่ะฝั่งนี้ฮะ
<laughs> โอเคฮะ
ตากล้องตามทันไหมฮะตามพี่สิงห์มานะครับ
เป็นรูป ที่
อ่า
เราเก็บไว้นะฮะหลายๆรูปนะรูป
เป็นเหมือนห้องแกลเลอรี่อ่ะ
<laughs>
แสดงว่าถ้านุกปายจะมีแกลเลอรี่ที่บ้านสัก สักครั้งหนึ่งนี่ก็ต้องไซส์ประมาณนี้เลยนะ
ใช่ครับผม
เผลอๆต้องเยอะกว่านี้อีก คือรูปเขาเยอะมาก
<laughs> ใช่ครับ
เพราะนั้น
มาฮะ
นุกปายต้องสร้างคฤหาสน์นะฮะถึงจะพอเก็บภาพ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรา
โอเคมาทางทาง